สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ หรือว่าอ่านหัวข้อคลิปแล้วก็ อยากที่จะกดเข้ามา พลังงานดึงดูดเข้ามาเจอกัน ข้อความนี้เป็นของคุณค่ะ เป็นข้อความจากเทวดาประจำตัวที่ปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฮเซลที่ปกปักรักษาเพื่อนๆค่ะ มาดูกันว่าข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตอนนี้อยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆคือเรื่องใดคะ น่าจะมีข่าวด่วนเนาะแม่หมอไม่เช็คพลังงานนะคะ ขอไพ่เทพคติเลยนะคะ ในการที่จะสื่อสารในวันนี้ ไม่แน่ใจว่าขออะไรไปหรือเปล่า หรือว่ากำลังสับสนวุ่นวาย หรือต้องการไกด์นำทางอะไรถึงได้ เร่งตรงนี้นะคะ ที่จริงแม่หมอฟางทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้ คลิปเฉพาะกาลแล้วกัน ข้อความจากเทวดาประจำตัวเพื่อนๆค่ะ เดวิลขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ทศกัณฐ์15ที่จริงขึ้น กิเลสตัณหามัวเมา เกิดความสับสนในสารที่ตัวเองได้รับมาหรือเปล่าคะ โอเค โอเค พระราหู ฤาษี แล้วก็พระภูมิเทวี พระราม โอเคแม่หมอฟางเข้าใจแล้วสเต็ง มันมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้นกับสภาวะเพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่กำลังศึกษาเรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่แล้วก็ได้รับทรายมาแล้วว่าตัวเองอ่ะจะลงมาทำอะไรในเรื่องของการมาทำภารกิจทางจิตวิญญาณหรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามมีอยู่หลายพลังงานเช่นกันนะคะ เหมือนเป็นห่วงอะค่ะเทวดาประจำตัวพยายามที่จะสื่อสารว่า ขอให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเอง บางคนบางท่านกำลังได้รับ ข้อความใดมาแล้วเกิดสภาวะสับสน ภายใน ว่าสิ่งนี้ทำแล้วจะเป็นยังไงถ้าแม่หมอฟางพูดเลยนะฟางพูดเลยนะ ถ้าสิ่งไหนเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจในเรื่องของจิตวิญญาณแล้วมันรู้สึกว่าเบียดเบียนตัวเราแปลว่ามันไม่ใช่ทาง มันเกิดความทุกข์ใจมันเบียดเบียนตัวเราและหนึ่ง มันเบียดเบียนผู้อื่นด้วยไหม แปลว่าไม่ใช่ ขอให้คุณตัดจบสภาวะนั้นไปเลยค่ะ แต่ถ้าคุณทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันเกิดผลดีกับเรา เรารู้สึกปิติใจ มันรู้สึกโล่งว่าเราได้ทำตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจไว้แล้ว ให้คุณทำต่อไป เพราะนั่นจะเป็นทางที่ทำให้คุณค้นพบศักยภาพของตัวเองไม่พอ มันจะเป็นผลดีในการที่คุณเร่งรอบบารมี แล้วคุณจะได้รับ ในเส้นทางที่พาเพื่อนๆไปสู่จุดที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณ ใช่ที่สุดสำหรับแม่หมอ ก็อาจจะไม่ใช่สำหรับเพื่อนๆ ใช่ที่สุดสำหรับเพื่อนๆ ก็อาจจะไม่ใช่ที่สุดสำหรับคนในครอบครัว มันมีอะไรที่แตกต่างกัน แต่ละคนแต่ละท่านเกิดมามีวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน ใช้ชีวิตแตกต่างกัน เพราะเราเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อเรียนรู้อารมณ์ ความรู้สึก การใช้ชีวิต ที่แตกต่างกันไป มีอาชีพที่หลากหลาย ทุกๆอย่างก็คลุกเคล้า เป็นครอบครัว เป็นสังคม เป็นโลก ที่น่าอยู่ นั่นเองนะคะ สิ่งที่เทวดาประจำตัว อยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆเลยก็คือ มันมีหยินและหยางเสมอในการเรียนรู้ จงรู้ให้เท่าทันสภาวะของตัวเอง ขัดเกลา สติปัญญาของตัวเองให้เกิดความฉลาดหลักแหลม ทุกๆอย่างที่เข้ามา คุณจะต้องเป็นคนที่ถือตราชั่ง ในการชั่งน้ำหนักว่า สิ่งนี้ทำแล้ว เกิดผลอย่างไร สิ่งนี้ทำแล้วเกิดผลอย่างไร ทรายสัญชาตญาณเพียงคุณเดินตาม มันจะเกิดอาการปิติอะขนลุกขนพอง แต่ถ้าคุณทำไปแล้ว คุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันทุกข์ใจ มันทุกข์ใจ ไปคิดว่าช่วยเขาไปรับกรรมของเขามา ไปคิดว่าช่วยแบบนี้จะมี วิญญาณมาครอบงำ ไม่มีอะไรที่สามารถ ทำเพื่อนๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นครูครูบาอาจารย์ หรือ องค์เทพก็ตาม ไม่มีใครมาครอบครองร่างเราเลยนะ มีแต่ตัวเพื่อนๆเองนี่แหละ ที่ปล่อยให้ด้านมืดมันเข้ามาแทรกแซง นี่คือสิ่งที่เทวดาประจำตัวอยากจะสื่อสารเลยก็คือ ค่อยๆคลายสิ่งนั้นไป อะไรที่มันไม่ใช่ก็ตัดออกไปจากชีวิต เพราะมันเป็นช่วงสภาวะที่เนี่ยในตอนนี้นะคะ มันจะเป็นพอร์ทัลประตูอีกเนาะ วันที่15ใช่ไหม ที่มันกำลังเกิดขึ้น ถ้ามันรู้สึกว่ามันไม่โอเคอ่ะ ก็ตัดจบไปนะ มันจะมีบ้างที่มาทำให้เรารู้สึกขมุกขมัวในสารในทรายสัญชาตญาณที่เราได้รับมา ตาชั่งเรามีคนที่ตัดสินใจในการเลือกเดินชีวิต เส้นทางชีวิตคือตัวเรา ไม่มีใครมาบังคับได้แต่ถ้าสภาวะเนี้ยมันยังตี รวนกลับมาหาเราอีกอ่ะก็ให้กลับไปดูแล้วว่าสภาวะนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมา เรียนรู้หรือเปล่า มันเป็นอะไรที่มันนอนเนื่องในใจหรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่เรา หมายที่จะมาทำในชาติภพนี้หรือเปล่า หูวิ้งเลยค่ะแม่หมอฟางอะตอนเนี้ย หูข้างขวา มีใครเป็นไหมคะ สิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือฟังสัญชาตญาณดีๆ ผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติไม่ต้องตึงเครียดนะกับเส้นทางเนี้ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะรู้สึกว่าเหนื่อยก็พัก รู้สึกว่าหิวก็กินรู้สึกว่าต้องเรียนรู้ก็เรียนรู้รู้สึกว่าก็เพียงเป็นผู้รู้แล้วก็ทำตามแต่ถ้าเรารู้แต่เราทำอะไรโดยที่เราไม่รู้อ่ะนั่นไม่ใช่นั่นคือการควบคุมถูกต้องไหมคะ แล้วบางทีนะที่เราทำไปอ่ะ มันก็ เขาเรียกไงที่เราทำไปมันเป็นเพราะว่าเราต้องการจะมาเรียนรู้ในสิ่งนั้นเช่นกันเราต้องการที่จะมาเรียนรู้ประสบการณ์นั้นๆคุณไม่ได้ไปผิดทาง คุณไม่ได้ไปจนแบบว่าหลงมัวเมามันเป็นเพราะว่าคุณจะต้องไปเรียนรู้ประสบการณ์นั้นก่อน ขอให้ รู้ให้เท่าทันแค่นั้นเองว่า นี่คือบททดสอบนะ อย่างเงี้ย ที่แน่นอนเลยก็คือ เทวดาประจำตัว คณะทูต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกองค์ ปกปักรักษาคุณอยู่ ไม่มีใครไม่มีจิตวิญญาณใดไม่มีพลังงานใดที่จะสามารถทำร้ายคุณได้เลย นั่นคือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากบอกนะคะ ขอให้คุณ เดินบนเส้นทางนี้อย่างสนุกสนานนะ ด้วยพลังใจด้วยจิตวิญญาณไม่เป็นไรตรงไหนที่มันรู้สึกว่ามันไม่โอเคก็ค่อยๆแก้ไขปรับปรุง องค์ความรู้นี้เราเคยเรียนรู้มา คนนี้บอกอย่างนี้คนนี้บอกอย่างนี้อ้าวแล้วสิ่งไหนมันใช่ของเราล่ะ หลายๆคนไปฟังพอดแคสต์เนาะพอดแคสต์ random หลายๆ random เริ่มตีรวนแหละ อ้าวมันอย่างนี้เกิดความสับสนในจิตใจกลับมาค่ะกลับมาทำสมาธิกลับมาอยู่กับกายใจจิต วิญญาณของเรากลับมาสูดลมหายใจลึกๆสภาวะนี้ อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว สภาวะนี้อาจไม่ใช่ของเรา ต้องมาถามตัวเราเอง อะไรที่รู้สึกว่ามันเรียนรู้แล้วผ่านไปแล้วก็ต้องปล่อยวาง เก็บนำสิ่งดีๆมาอะไรที่เรารู้สึกว่ามันคาใจก็ทิ้งมันไป เนี่ยเราสามารถเลือกได้มันมีฟรีวิลใช่เจตจำนงอิสระ คุณสามารถรังสรรค์สิ่งสวยงามให้กับชีวิตคุณได้เลย นั่นคือสิ่งที่เทวดาประจำตัวคุณอยากจะบอกคุณ แล้วทุกๆเส้นทางคุณได้รับการ support ตลอดเส้นทางที่คุณทำ คุณลงมาท่องเที่ยวบนโลกใบนี้ คุณมีความอุดมสมบูรณ์เหลือเฟืออยู่แล้ว ขอให้เชื่อมั่นแล้วก็มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตัวเองได้รับ มา สายสัญชาตญาณมานะคะ แล้วเทวดาประจำตัวอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆอีกคะ เห็นไหม ให้สนุกไปนะ กับเส้นทางที่เพื่อนๆกำลังมาเรียนรู้เนี่ย The Fool ขึ้นค่ะ สติงนะ The Fool ขึ้น เนี่ยสมุนไพรทางเลือก คุณเป็น healer อยู่แล้ว มาตั้ง เดท มีการเปลี่ยนแปลง จริง เปลี่ยนแปลง รักษาสมดุล The World ขึ้น ท้ายที่สุดแล้วคุณ จะได้เรียนรู้สัจธรรมความเป็นจริงได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ คุณลงมาเพื่อเรียนรู้ คุณลงมาเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล คุณลงมาเพื่อ นำทัพนำทีมผู้คนกลับบ้าน สิ่งที่ฟังนะ อยากจะไกด์ <laughs> เพื่อนๆเลยก็คือ หลุดพ้นจากวัฏจักร นี้ซะ มันมีอะไรกักขังคุณอยู่ มันมีองค์ความรู้เก่าความรู้เดิม หรือ มันมี ตัวคุณเองอะที่กักขังตัวคุณแม่หมอฟางไม่เห็นอะไรที่มันน่ากลัวเลยนะ หรือ ไม่ได้เห็นอะไรที่มาทำร้ายคุณเลย พลังงานหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่เป็นอีกด้านหนึ่งของคุณที่กลัวว่าคุณอะจะไปเป็นแสง จนลืมอีกด้านไปนะอะไรเงี้ย กลับไปโอบกอดเด็กน้อยค่ะ กลับไปฮิวเขา แล้วก็ไปบอกเขาว่าเราคือหนึ่งเดียวกัน นั่นคือสิ่งที่อยากบอก เขากลัวว่าคุณจะละทิ้งตัวอีกด้านหนึ่งของเขาอะนั่นคือสิ่งที่แม่หมอฟางสัมผัสได้นะ เหมือนตัวคุณอะเป็นคนที่แบบสองบุคลิกเนาะ คนเรามันก็จะมีทั้งหยินและหยาง ถูกต้องไหมคะ อารมณ์ประมาณว่าจะไปสว่างอะมืดมันก็ฉุดไว้ แต่ก็ไปบอกมืดอะดีๆ ตบไหล่ เฮ้ย เราก็ยังต้องใช้ชีวิตนะ แค่จังหวะเวลาเนี้ยเราจะต้องใช้ด้านนี้ ทำความเข้าใจ แล้วเขาก็จะเป็นแสงเอง เขาจะเป็น คนที่เข้าใจแล้วคอยระวังให้กับเรา เราเพียงเข้าใจความเป็นมืดและความเป็นสว่างในตัวเรา นั่นคือการเรียนรู้ภายในตัวคุณนั่นเองนะคะ เราอ่ะมันจะมีแต่ละคนอ่ะ จะต้องใช้คำนี้เลยนะ จะมีอะไรที่ต้องมากล่าว ก็คือมาเนี่ย ได้รับการแก้ไข ภายใน บางคนบางท่านเติบโตมาในครอบครัว อันนี้แม่หมอฟางสัมผัสได้นะคะ ในครอบครัวที่ไม่ได้อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ความที่แบบว่าต้องอยู่ครอบครัวพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีปมในวัยเด็กอะไรเงี้ยก็กลับไปฮิวทุกๆอย่างมัน เป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพื่อให้คุณได้เติบโตและเรียนรู้พอเราได้กลับไปเข้าใจอะเข้าใจยังถึงแก่นแท้เลยว่า คุณพ่อคุณแม่เขาก็มี บทบาทหน้าที่ ที่เขาจะต้องมาเล่นบนโลกใบนี้ มาเรียนรู้ที่เขามามีการ กระทำแบบนั้นกับเราก็เพื่อให้เราได้เติบโตและเรียนรู้แล้วมาเป็นเราทุกวันนี้พอเรามองภาพ แล้วก็เข้าใจเป็นแบบนี้คุณจะไม่ได้รู้สึก ว่าคุณ ขาดแคลนหรือคุณจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณมีปมในเรื่องนี้เลย คุณจะเข้าใจเลยว่าเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อเกื้อกูลกันทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อให้เราได้รับบทเรียนและก็มีประสบการณ์ในชีวิตของการเกิดมาเป็นมนุษย์ นั่นเองนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะในเรื่องของครอบครัวมันลึกลงไปมากกว่านั้น มันอาจจะเป็นเรื่องฝังใจมันอาจจะเป็นเรื่องราวเลวร้าย ในเรื่องของคนในครอบครัว ความสัมพันธ์ ก็ย่อมได้ บางทีมันเป็นเพราะว่าติดมากับจิต ที่สะสมมาไม่รู้กี่ภพภูมิเนาะ ความหวาดกลัวนั้นๆอะไรเงี้ยกลับมาโอบกอดตัวเองก่อนค่ะ การที่เราจะได้ไปรักษาผู้คนหรือเป็น healer ตามที่ไพ่พูดขึ้นมาเลยนะทำไมแม่หมอถึงพูดอย่างนั้นนี่ค่ะแพทย์หมอทางเลือกนะคะช่วยดูแลรักษาปรับปรุงแก้ไขวัฒนะThe World นะคะแล้วก็นี่เลย พระแม่ธรณี พระภูมิเทวี Strength The World ทุกๆอย่างมันสอดคล้องมาว่าคุณได้รับบทเรียนนี้เพื่อที่คุณจะได้กลับมารักษาเยียวยาตัวคุณเองแล้วเขาก็หมายถึงว่าคุณเป็นมีความเป็นผู้นำนะในการช่วยเหลือผู้คนให้เขาแก้ไขและออกมาจากสภาวะให้เข้มแข็งได้เนี่ยแปลว่าคุณจะได้รับบทเรียนนั้นๆก่อน เพื่อที่คุณจะได้ไปต่อยอด เทวดาประจำตัวของคุณอะอยากจะสื่อสารว่าเขาปกปักรักษาคุณอยู่ คุณไม่ต้องกลัวอะไรเลยแปลว่ามันถึงไทม์ไลน์ที่ดีที่สุดแล้ว สำหรับจังหวะเวลานี้ที่คุณจะได้เรียนรู้เหตุการณ์นั้นๆที่คุณจะได้เรียนรู้ประสบการณ์นั้นๆนะคะ ขอให้วางใจ แล้วก็โอเคยังไม่อยากจบนะ ขอให้วางใจแล้วก็ให้เชื่อมั่นในตัวคุณเองว่า เส้นทางนี้มันคือไทม์ไลน์ที่ใช่สำหรับฉันแล้วถ้าเราไม่ไป สะดุดหินก้อนนี้ก่อน เราก็อาจจะไปเจอรถ เขาเรียกไงอุบัติเหตุข้างหน้าก็ได้ อย่างเงี้ยเราต้องมาเจอหิน สะดุดล้มตรงนี้ก่อนอย่างเงี้ยอาจจะมี พายุข้างหน้าถนนขาดก็เป็นได้อย่างเงี้ยเขาอาจจะมาทำให้เราแบบว่า ไปเจอเหตุการณ์ต่างๆเพื่อให้เราเติบโตนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็พอเนาะ <laughs> ตก2ใบนะ พระพาย เดี๋ยวโวยังไงก็ขึ้นเนาะ พลังงานเพื่อนๆ ขออีกใบค่ะ ที่จริงไพ่ใบนี้ก็ขึ้นนะ ในคลิปที่แล้ว มีคนที่ดูคลิปที่แล้วมารับชมคลิปนี้ด้วย ก็คงเป็นสารถึงเพื่อนๆเช่นกันนะ จัสมิน มันถึงช่วงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้รู้ ภารกิจทางจิตวิญญาณ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้กลับมา ทำความรู้จักกับตัวคุณเอง คุณจะได้เกิดการตื่นรู้ค่ะ ทางด้านจิตวิญญาณ เหตุการณ์นี้จะทำให้คุณกลับมาภายใน ด้วยเหตุการณ์เนี้ย ที่มันเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเนี่ย แม่หมอฟังไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเพื่อนๆ น่าจะเฉพาะกลุ่มเหมือนกัน ที่อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าชีวิตมันพลิกผันแล้วอะอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว การเงินก็ติดขัด ความรักก็ ถาโถม การงานอีกอะไรเงี้ย บ้านก็อยากกลับอะไรเงี้ย หลายอย่างเหลือเกิน ถามตัวเองนะคะว่าตัวเองต้องการอะไร นั่นคือสิ่งที่ไพ่ เทวดาประจำตัวอยากจะให้เพื่อนๆกลับมาภายใน ให้มารู้สัจธรรมความเป็นจริงได้แล้ว ละทิ้งตัวตนเก่าๆ ทำลายล้างเนี่ย ความยึดมั่น ถือมั่น สิ่งที่ตัวเองยึดอยู่ ใครเป็นคนตีกรอบว่าชีวิต อายุเท่านี้จะต้องมีเท่านี้ ใครเป็นคนตีกรอบว่าความสุขหมายความว่าการจะต้องมีบ้านมีรถ ใครเป็นคนตีกรอบ ตัวเราหรือเปล่า ถามตัวเองนะคะ ความสุขตัวเองอยู่ตรงไหน สิ่งที่ตัวเองอยากจะทำหรือว่าปรารถนาจริงๆคืออะไร รู้ให้เท่าทันตัวเองแล้วก็สถานการณ์รอบข้าง สถานการณ์รอบนอกมาสะท้อนความเป็นเรา ที่แม่หมอฟางหมายถึงนะ ตัวเราสะท้อนบุคคลรอบข้าง สถานการณ์รอบข้าง และสถานการณ์รอบข้างก็สะท้อนความเป็นเรา ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเรามีสภาวะยังไงให้มองคนรอบข้าง สภาวะรอบข้าง คุณยังเจอคน toxic คุณยังเจอสภาวะที่มันแปรปรวน เรื่องวุ่นวาย กลับมาถามภายใน คุณเคยมีเวลาให้กับตัวเองไหม คุณเคยได้นั่งนิ่งๆดูทีวีหรือเปล่า คุณเคยได้นั่งเฉยๆ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวโดยวางโทรศัพท์หรือเปล่า กลับมาถามตัวคุณเองนะคะ หรือว่า คุณลองมองดูว่าสถานการณ์รอบนอกมัน ผ่อนคลายและ ใจคุณอะมันว้าวุ่น อยู่หรือเปล่า หลายๆอย่างมันชี้ เหมือนกันได้หมด อาจจะหมายความว่าคุณนิ่งสงบแล้วก็เป็นได้ ให้คุณมองอะข้างนอกมันนิ่งแล้วอะแปลว่าใจนั่นแหละที่มันนึกคิดไปเอง คุณก็ดับสภาวะจิตนั้นให้เร็ว ไม่ต้องไปคอยตามในสิ่งที่ไพ่ขึ้นมา มีประมาณ3สภาวะค่ะที่แม่หมอสัมผัสได้นะ คนที่นิ่งสงบและแต่คิดว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราอะทั้งๆที่ไม่ได้มีอะไรเกิดนะ กับบางคนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆแต่ยังไม่รู้ตัวนะ กับบางคนที่เกิดขึ้นแล้วจะก้าวไปทำแต่ก็ไม่ไปสักทีอะ อย่างเงี้ย พอเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอฟางพูดไหมคะ เจ้าของคลิปคุณเข้าใจนะ ก็ขอให้เชื่อมั่นและเทวดาประจำตัวอยากจะบอกคุณว่า อีกนิดนะโดนตบเข้าทางแล้วอีกนิดจริงๆเขาคอยแบบว่าระวังให้คุณอยู่ทุกรอบด้านมันไม่มีอะไรอ่ะมันเป็นเพราะคุณอ่ะพาตัวเองประมาณว่ามีถนนดีๆอะค่ะแต่คุณลงไป เดินข้างคลองบางทีมันก็ไม่สะดวกอะในการเดินเงี้ย แต่ก็มีเนี่ย พื้นให้เดินดีๆเนี่ย โรยไปด้วยกลีบกุหลาบด้วยซ้ำแต่คุณไม่เดินนะคุณไม่ชอบ คุณชอบความยากลำบาก นั่นน่ะหนึ่งเลยนะมีคนที่เลือกแบบนั้น กับบางคนที่เดินได้เนี่ยไปข้างหน้าเนี่ยแต่ยืนอยู่เฉยๆก่อนรอก่อนอาการแล้วแต่ ได้เช่นกันไม่มีใครว่าอะไร <laughs> มันเป็นสภาวะอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ว่ากันต่อในคลิปต่อไปไม่ได้ว่าทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันต่อแต่รู้แค่ว่าคุณกำลังเข้าสู่กระบวนการการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณค่ะนั่นคือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะไกด์ให้กับเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะแม่หมอชื่อฟางนะคะทักทายเพื่อนๆทุกๆท่านเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วก็คนที่อยู่กับแม่หมออยู่แล้วด้วย เชื่อว่านี่จะเป็นครอบครัวจิตวิญญาณที่เป็นวงกว้างมากๆแม่หมอฟางก็เพิ่งเข้าสายนี้เช่นกันแล้วก็จะอยู่กับเพื่อนๆตลอดไป นะ สวัสดีค่ะ